MG ประเทศไทย เดินหน้าทดสอบฟังก์ชันสำคัญอย่างเข้มข้นใน MG IM6 เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์ครั้งสำคัญ ที่มีกำหนดเปิดตัวภายในเดือนกันยายนนี้ งานนี้ได้รับการดูแลโดยทีม Product Engineer จาก IM Motors ประเทศจีน และ SAIC Motor CP ซึ่งได้ติดตั้งอุปกรณ์เฉพาะสำหรับทดสอบระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ หรือ ADAS และระบบบันทึกข้อมูล หรือ Data Recorder เพื่อดำเนินการทดสอบภายใต้สภาพแวดล้อมจริงในประเทศไทย ซึ่งการทดสอบครั้งนี้ครอบคลุมถึงการปรับปรุงระบบสั่งการอัจฉริยะ หรือ IMOS และฟังก์ชันการเชื่อมต่ออัจฉริยะให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีการทดสอบเบื้องต้นตามหัวข้อหลักๆ คือ 1. ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ตรวจจับสภาพถนนและป้ายจราจรในประเทศไทย เพื่อเสริมความเสถียรในการควบคุมรถ และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ 2. ระบบประมวลผลอัจฉริยะที่ครอบคลุมการทำงานของระบบข้อมูลและความบันเทิงภายในรถ 3. ฟังก์ชันการทำงานด้านสมรรถนะทางวิศวกรรมโดยรวม สำหรับการทดสอบระบบในครั้งนี้ MG ถือเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆ และอาจเป็นเพียงแบรนด์เดียวที่ดำเนินการทดสอบระบบในลักษณะนี้อย่างจริงจังสำหรับ New MG IM6 เพื่อให้รถยนต์รุ่นนี้ตอบโจทย์ความเป็นพรีเมียม EV อย่างสมบูรณ์แบบ